ขอคำถามเดิมอย่างเมื่อวานนี้ เคยได้ยินนะฮะนักแสดงชาวแคนาเดียนเนี่ยที่มีชื่อว่าอัลเบอร์ตาวัตสันหรือเปล่า
อืม ไม่เคยผิดอีกแล้วผิด
อย่างฉันเคยได้ยินไหม
ไม่เคยได้ยิน
เคยดูซีรีส์24ป่ะ
ที่เป็นเรื่องราว24ชั่วโมงเลยนะ
เออใช่
เออเคยผ่านตาบ้าง
โอเคผ่านงั้นคุณอาจจะไม่รู้จักคนนี้นะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะนักแสดงสาวคนนี้เนี่ยเสียชีวิตแล้วครับ
ครับ
Reporters eating out of my hand, and the civil servants, my God,
นะครับ วงการบันเทิงต้อง พบกับความสูญเสียอีกครั้ง
they're being civil.
หนึ่งนะครับหลังจากที่
Glad I could help.
มีการยืนยันแล้วครับว่าอัลเบอร์ตาวัตสันนะครับนักแสดงรุ่นใหญ่ชาวแคนาเดียนนะครับที่แฟนๆซีรีส์เรื่อง
Oh, you helped. PM doesn't like being bullied.
24 เนี่ยคุณหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีกับการที่สวมบทบาทเป็นเอเรน ดริสคอลนะครับได้เสีย ชีวิต
We didn't mention that in our report.
ด้วยวัย 60 ปีที่บ้านของเธอที่โตรอนโตนะครับ หลังจากที่ต่อสู้กับโรคมะเร็งร้ายมายาวนานหลายปีเลยทีเดียวนะครับเธอเองคร่ำหวอดอยู่ในวงการเนี่ยเกือบ 40 ปี มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ทีวีซีรีส์รวมกันแล้วเนี่ยหลายสิบเรื่องทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น Hill Street Blues นะครับ The Equalizer Law and Order นะครับ La Femme Nikita แต่บทที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอมากที่สุดก็น่าจะเป็นบทบาทของเอเรน ดิสโคนะครับที่เป็นผู้กำกับหน่วยต่อต้านภัยก่อการร้ายที่เป็นคนตัดสินใจไล่แจ็คบาวเวอร์ออกจากหน่วยนั่นเองครับส่วนซีรีส์เรื่องสุดท้ายของเธอนะครับก็คือนิคิต้านั่นเองฮะที่ on air ระหว่างปี 2011 ถึง 2012 ครับ
Papers have printed apologies. I've got hard-ass reporters eating out of my hand.
คุณต้องไปดู
ครับ
24 เนี่ยสุดยอดของซีรีส์แล้วสนุกมากๆมันไปดูเหอะถ้าไม่ดีเนี่ยผมจ่ายให้
มันเหมือน real time เลยใช่ไหม
ค่าเสียเวลา
ดูย้อนหลังได้นะ ครับผมช่วงหน้าครับเดี๋ยวเรากลับมา
อ่ะไป ครับ
Hi So Happening ครับเดี๋ยวเรามาดู the most expensive hair กันครับ
ครับ